บทเรียนชีวิตวิวรณ์ตอนที่ 45 ความสอดคล้องกันระหว่างนิมิตที่อยู่ในหนังสือวิวรณ์บทที่ 12 และหนังสือเอเฟโซ ในข่าวสารตอนนี้ข้าพเจ้าอยากชี้ให้เห็นความสอดคล้องกันระหว่างนิมิตที่อยู่ในหนังสือวิวรณ์บทที่ 12 และหนังสือเอเฟโซ ในวิวรณ์บทที่ 12 เราทุกคนล้วนมีภาพลักษณ์ที่ลึกซึ้งต่อนิมิตเกี่ยวกับผู้หญิง พร้อมด้วยส่วนที่เข้มแข็งกว่าของเธอ ซึ่งก็คือบุตรชายที่ได้สู้รบกับศัตรูโดยอาศัยพระคำไปแล้ว ในหนังสือเอเฟโซก็กล่าวถึงผู้หญิงเหมือนกัน เราทุกคนล้วนรู้ว่าเอเฟโซเป็นหนังสือที่กล่าวถึงคริสตจักร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของผู้หญิงที่อยู่ในวิวรณ์บทที่ 12 ในเอเฟโซผู้หญิงนี้คือภรรยาของพระคริสต์ ได้รับการเพิ่มกำลังให้กลายเป็นส่วนที่เข้มแข็งกว่า ซึ่งอยู่ในผู้หญิงนั้น ในเอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 16 เปาโลอธิษฐานขอให้พระบิดาทรงโปรดแก่เราตามความอุดมสมบูรณ์แห่งสง่าราศีของพระองค์ เพื่อท่านจะได้รับการเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายในด้วยฤทธิเดชโดยพระวิญญาณของพระองค์ การเพิ่มกำลังนี้เกิดขึ้นในมนุษย์ภายในของเรา ซึ่งก็คือวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเรา ซึ่งมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ภายใน เรายิ่งได้รับการเพิ่มกำลังในมนุษย์ภายในของเรา เราก็ยิ่งกลายเป็นส่วนที่เข้มแข็งกว่าซึ่งอยู่ในผู้หญิงนั้น กุญแจในการกลายเป็นส่วนที่เข้มแข็งกว่าในผู้หญิงนั้นก็คือ การรับเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายในของเรา ในข้อ 18 เปาโลอธิษฐานต่อไปเพื่อเราจะมีกำลังอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะเข้าใจพร้อมกับวิสุทธิชนทั้งหลายว่า อะไรเป็นความกว้าง อะไรเป็นความยาว อะไรเป็นความสูง และอะไรเป็นความลึก เมื่อพระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าสามารถ แต่ศัพท์ในภาษากรีกคำนี้หมายถึงการได้รับการเพิ่มกำลังด้วยฤทธิเดช เราต้องรับการเพิ่มกำลังเพื่อจะรู้ถึงนิมิตแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ของเรา ถ้าอยากเป็นบุตรชาย เราไม่เพียงต้องรับการเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายในของเราเท่านั้น แต่เรายังต้องรับการบำรุงเลี้ยงด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระคริสต์ด้วย นอกจากนั้นเอเฟโซบทที่ 6 ข้อ 10 ยังบอกให้เราได้รับฤทธิเดชเพิ่มขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และฤทธานุภาพแห่งการเพิ่มกำลังของพระองค์ ตามบทนี้หนทางที่จะเข้มแข็งก็คือ การสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าวงเล็บข้อ 11 ข้อ 13 ซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง การสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าก็คือการสวมพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งไว้บนตัวเรา ทุกๆด้านของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งจะต้องกลายเป็นเครื่องปกคลุมของเรา ดังนั้นในเอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 16 ข้อ 18 และบทที่ 6 ข้อ 10 ถึง 11 เราจึงมองเห็นว่าหนทางที่จะกลายเป็นส่วนที่เข้มแข็ง ซึ่งอาศัยอยู่ในผู้หญิงนั้น ก็คือการรับการเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายในของเรา การมีกำลังอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อจะมีประสบการณ์ต่อความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์และการเข้มแข็งโดยการสวมใส่พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งที่เป็นยุทธภัณฑ์ของเรา ดังนั้นในหนังสือเอเฟโซจึงมีเงื่อนแง่ต่างๆของทั้งผู้หญิงนั้นและผู้ชาย สู้รบกับศัตรูโดยการอธิษฐาน ในหนังสือเอเฟโซยังมีการสู้รบกับความมืดฝ่ายวิญญาณ กับบรรดาผู้ปกครองผู้มีอิทธิพลที่อยู่ในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลาย วงเล็บบทที่6ข้อ12 แน่นอนว่าผู้มีอิทธิพลที่ชั่วร้ายนี้ย่อมหมายถึงอิทธิพลของศัตรู ซึ่งก็คือซาตาน ดังนั้นสิ่งที่เรามองเห็นในหนังสือเล่มนี้ จึงไม่ใช่แค่ผู้หญิงและบุตรชายเท่านั้น แต่ยังมีฝ่ายที่3ซึ่งก็คือซาตาน หรืองูนั้นด้วย เอเฟโซเปิดเผยถึงการสู้รบที่กำลังดำเนินไป ระหว่างส่วนที่เข้มแข็งกว่า ซึ่งอยู่ในผู้หญิงนั้นกับศัตรู และยังเปิดเผยด้วยว่า การสู้รบนี้กระทำโดยการอธิษฐาน แนวทางที่บุตรชายใช้สู้รบกับศัตรูก็คือการอธิษฐาน ในที่สุดเอเฟโซทั้งเล่มก็นำเราไปสู่จุดสำคัญสูงสุดเพียงจุดเดียว นั่นก็คือการเฝ้าระวังอธิษฐาน รับพระคำโดยการอธิษฐานทุกอย่าง ณ จุดนี้เราต้องนำเสนอคำแปลตามตรงของเอเฟโซบทที่6ข้อ17ถึง18 จงรับเอาหมวกเหล็กแห่งความรอด และพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณนั้น ซึ่งพระวิญญาณนั้นก็คือพระคำของพระเจ้า โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกอย่าง จงอธิษฐานในวิญญาณทุกเวลา จงเฝ้าระวังในการนี้ด้วยความเพียรอย่างมั่นคงทุกประการ จงวิงวอนเพื่อวิสุทธิชนทั้งหมดตามข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ หนทางที่จะสู้รบก็คือการรับพระคำของพระเจ้าโดยการอธิษฐานทุกอย่าง เราไม่ควรอธิษฐานด้วยแนวทางเดียว แต่ควรใช้การอธิษฐานทุกอย่าง คือการฝึกฝนวิญญาณของเรา เพื่อจะอธิษฐานในหลายๆทาง เพื่อต้อนรับพระคำของพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้กล่าวถึงการอ่านอธิษฐาน ซึ่งก็คือการรับพระคำของพระเจ้าโดยการอธิษฐานทุกอย่าง การสู้รบกับศัตรูด้วยแนวคิดที่ถ้อยคำของเราเองนั้น ใช้การอะไรไม่ได้เลย เราไม่อาจใช้ความคิดและถ้อยคำของเราในการสู้รบกับมันได้ หนทางที่จะมีประสิทธิภาพที่สุดในการสู้รบกับศัตรูก็คือการอ่านอธิษฐานพระคำ พระคำที่ใช้ในการอ่านอธิษฐานได้ดีที่สุดก็คือหนังสือเอเฟโซ ถ้าท่านเอาหนังสือเล่มนี้มาอ่านอธิษฐานอย่างเข้มข้นไปสักระยะหนึ่ง ท่านจะได้รับการเพิ่มกำลัง ท่านควรนำหนังสือเอเฟโซมาอ่านอธิษฐานให้จบภายใน2สัปดาห์ แทนที่ท่านจะพยายามทำความเข้าใจกับหนังสือเล่มนี้ ถ้าท่านทำเช่นนี้ ท่านจะสามารถเป็นพยานได้ว่า ท่านกำลังจะกลายเป็นส่วนที่เข้มแข็งกว่าซึ่งอยู่ในผู้หญิงนั้น ประหารความเห็นและทัศนคติของเรา ถ้อยคำที่อยู่ในโยฮันบทที่ 6 นั้น มีไว้สำหรับการบำรุงเลี้ยง ในข้อ 57 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าผู้ที่กินเรา ผู้นั้นก็จะมีชีวิตเป็นอยู่เพราะเราฉันนั้น และในข้อที่ 63 พระองค์ก็ตรัสว่า ถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลาย นั้นก็เป็นวิญญาณและเป็นชีวิต พระคำที่อยู่ในโยฮันบทที่ 6 นั้นมีไว้สำหรับการบำรุงเลี้ยง ส่วนพระคำที่อยู่ในเอเฟโซบทที่ 6 นั้นมีไว้สำหรับการประหารเป็นสำคัญ พระคำที่อยู่ในโยฮันบทที่ 6 นั้นเป็นอาหาร แต่พระคำที่อยู่ในเอเฟโซบทที่ 6 นั้นเป็นพระแสงดาบ พระแสงดาบย่อมทำการประหารไม่ใช่บำรุงเลี้ยง ทว่าพระแสงดาบนี้ไม่ได้ประหารท่าน แต่ประหารทุกสิ่งที่อยู่ในด้านลบซึ่งอยู่ในตัวท่าน ถ้าเราอยากสู้รบกับเหล่าผู้มีอำนาจและผู้มีฤทธิ์ที่อยู่ในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เราก็ต้องประหารแมลงทั้งปวงที่ซ่อนอยู่ภายในเราก่อน ท่านอาจสงสัยว่าแมลงเหล่านี้คืออะไร ทว่าตามหลักธรรมแล้ว ท่านอาจกล่าวว่าแมลงนี้ก็คือความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของท่าน แต่ในทางปฏิบัติจริง แมลงที่จำเป็นต้องถูกประหารมากที่สุด ก็คือความคิดเห็นของเรา เราต้องได้รับการส่องสว่างที่เพิ่มกำลัง เพื่อจะมองเห็นว่าเราก็คือผู้ที่เต็มไปด้วยความเห็น เมื่อท่านฟังข่าวสารตอนหนึ่ง สามัคคีธรรมกับเหล่าวิสุทธิชน หรืออ่านพระคัมภีร์ ท่านจะยึดติดกับความเห็นและทัศนคติมากมาย วิสุทธิชนแทบทุกคนล้วนมีความเห็นหรือทัศนคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เขายึดติดด้วยกันทั้งนั้น ในที่นี้ประเด็นของข้าพเจ้าคือ ถ้าเราอยากเป็นส่วนที่เข้มแข็งกว่า ซึ่งอยู่ภายในผู้หญิงนั้น ซึ่งสู้รบกับศัตรูโดยการอธิษฐาน เราก็ต้องรับพระคำของพระเจ้า โดยการปฏิเสธความเห็นทุกอย่าง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ หนทางที่จะต้องต้อนรับพระคำของพระเจ้า โดยการอ่านอธิษฐาน คือการประหารความเห็นของเรา ในข่าวสารตอนที่ 87 ของบทเรียนชีวิตเยเนซิส เราได้ชี้ให้เห็นว่าการถือรักษาพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า หมายถึงการต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเข้ามา และประหารความเห็นทั้งปวงของเรา ถ้าไม่ใช่เพราะพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราทุกคนก็คงจะขัดขวางพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยความเห็นของเราไปแล้ว เราช่างจำเป็นต้องอ่านอธิษฐาน พระคำที่ทำการประหารยิ่งนัก คือพระคำที่จะประหารความเห็นและทัศนคติของเรา ในประสบการณ์ของข้าพเจ้าที่อยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้น หลายครั้งข้าพเจ้าก็ได้ขัดขวางองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความเห็นของข้าพเจ้า ปัญหาของทุกคนที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือเรื่องของความเห็นนี่เอง ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวว่าเราควรจะไม่มีความรู้สึก หรือควรจะเป็นเหมือนขอนไม้ ในเมื่อเราเป็นบุคคลที่มีชีวิต ซึ่งเต็มไปด้วยแนวคิด ความรู้สึกและการตัดสินใจ ขณะที่เรามาอ่านพระคำ เราจึงต้องทูลให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประหารความเห็นของเรา แต่วิสุทธิชนที่เคยอธิษฐานเช่นนี้ กลับมีอยู่ไม่มาก ทว่าเราต้องทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ากำลังจะอธิษฐานพระคำของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าโปรดประหารความเห็นของข้าพเจ้า สิ่งสำคัญที่ขัดขวางไม่ให้ท่านก่อสร้างกับผู้อื่นมาตลอดนั้น ไม่ใช่ความอ่อนแอหรือการอยู่ฝ่ายโลกของท่าน แต่เป็นความคิดเห็นของท่าน เราทุกคนล้วนมีใจที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า และปรารถนาที่จะถูกก่อสร้างเข้าสู่คริสตจักร แต่หลายครั้งผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเราเลย บางคนอาจอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่เขาก็ยังคงแยกจากการก่อสร้างนั้น ไม่ว่าเขาจะอยู่ใกล้กับการก่อสร้างสักเท่าไหร่ เขาก็ยังไม่ได้ถูกก่อสร้างเข้าไปจริงๆ ความเห็นของเขาที่ได้ขัดขวางทำให้เขาไม่อาจก่อสร้างกับผู้อื่นได้ ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าต้องการรับการเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายในของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการรับฤทธิเดชมากขึ้น เพื่อจะแปรสภาพความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ให้เป็นจริง ข้าพเจ้าต้องการเข้มแข็ง โดยการสวมใส่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า แต่ปัญหาของข้าพเจ้าคือ ข้าพเจ้ายังไม่ได้ยอมให้พระคำของพระองค์มาประหารความเห็นของข้าพเจ้า ในบางครั้งก็จะมีเพื่อนบางคนมาถามข้าพเจ้าว่า เหตุใดข้าพเจ้าจึงได้รับการส่องสว่างจากพระคำมากนัก ในขณะที่ความสว่างที่เขาได้รับกลับมีน้อยมาก แม้เราจะอ่านพระคัมภีร์เล่มเดียวกัน พวกเขากลับไม่ได้รับความสว่างมากนัก เคล็ดลับในการได้รับความสว่างจากพระคำก็คือ จงยอมให้พระคำประหารความเห็นของท่าน หลายคนอ่านพระคำตามการเลือกสรรของตัวเอง คือรับไว้แต่สิ่งที่สอดคล้องกับความเห็นของเขา และปฏิเสธละทิ้งทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเห็นของเขา แต่การอ่านอธิษฐานที่แท้จริง คือการต้อนรับพระคำเข้ามา และยอมให้พระคำนั้นประหารความเห็นของท่าน เอเฟโซบทที่ 6 บอกให้เรารู้ถึงแนวทางที่จะอ่านอธิษฐาน ซึ่งก็คือการต้อนรับพระคำด้วยการอธิษฐานทุกอย่าง ขณะที่เราอ่านอธิษฐาน เรื่องแรกที่พระคำจะกระทำก็คือ การประหารความเห็นของเรา ถ้าท่านไม่ยอมให้พระคำประหารความเห็นของท่าน ท่านย่อมไม่สามารถเข้าถึงศัตรูที่อยู่ในสถานอากาศ เพื่อจะสู้รบกับมันได้ ประสบการณ์ของเราพิสูจน์ว่าเรื่องแรก ที่การอ่านอธิษฐานกระทำนั้นไม่ใช่การบำรุงเลี้ยงเรา แต่เป็นการประหารความเห็นของเรา ทุกครั้งที่เรามีการอ่านอธิษฐานอย่างจริงจัง ความเห็นของเราก็ถูกประหารให้ตาย ท่านอาจสงสัยว่าความเห็นของท่านคืออะไร พี่น้องชายอาจยึดติดกับความเห็นอย่างหนึ่ง ขณะที่ภรรยาของเขาก็ยึดติดกับความเห็นอีกอย่างหนึ่ง ท่านอาจคิดว่าท่านเป็นสามีที่ดี แต่ท่านไม่ตระหนักว่าท่านยึดติดกับความเห็นที่ท่านมีต่อภรรยาของท่านมากขนาดไหน ท่านรักเธอและท่านก็แทบจะไม่ได้ทะเลาะกับเธอเลย แต่ในส่วนลึกของท่านก็ยังคงให้ความล้ำค่าต่อความเห็นที่แตกต่างกับความเห็นของเธอ แน่นอนว่าฝ่ายภรรยาก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ดังนั้นทั้งสามีและภรรยาต่างก็ยึดติดกับทัศนคติที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์จึงทำให้พวกเขา ไม่เพียงมีอุปสรรคในการก่อสร้างกับพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในชีวิตคริสตจักรเท่านั้น แต่เขาทั้งสองยังไม่อาจก่อสร้างเข้าด้วยกันได้ในชีวิตสมรสของเขาเองด้วย แม้ท่านกับภรรยาของท่านอาจได้รับความรอดมาหลายปีแล้ว แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ พวกท่านก็ยังรักองค์พระผู้เป็นเจ้าและแสวงหาหลักความจริง แต่เป็นไปได้ว่าท่านยังคงยึดติดกับความเห็นของท่าน มาจนถึงตอนนี้ ท่านรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านรักคริสตจักร และท่านก็รักซึ่งกันและกันด้วย แต่ท่านยังคงยึดติดกับความเห็นของท่าน ความเห็นเหล่านี้จึงเป็นอุปสรรคทำให้ท่านไม่อาจถูกก่อสร้างอยู่ในคริสตจักรได้ พวกเราทุกคนต่างก็เต็มไปด้วยความเห็นด้วยกันทั้งนั้น ข้าพเจ้าขอสารภาพว่าข้าพเจ้าเองก็เคยเต็มไปด้วยความเห็นเช่นเดียวกัน แต่ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ความเห็นของข้าพเจ้าได้ผ่านการประหารไปมากมาย แม้ข้าพเจ้าจะไม่ขออวดอ้างว่าข้าพเจ้าไม่ยึดติดกับอะไรเลย แต่ข้าพเจ้าก็สามารถพูดได้ว่า โดยการประหารของพระองค์ ข้าพเจ้าจึงยากที่จะยึดติดกับอะไรได้ ตามสิ่งที่เปิดเผยเป็นนัยไว้ในเอเฟโซบทที่ 6 โดยการอ่านอธิษฐาน เราก็ได้ต้อนรับพระคำที่ทำการประหารในฐานะที่เป็นพระแสงดาบ ซึ่งสามารถประหารความเห็นทั้งปวงของเราได้ หนทางที่จะสวมใส่พระคริสต์เป็นยุทธภัณฑ์ของเรา ถ้าเรายึดติดกับความเห็นของเรา เราย่อมไม่สามารถที่จะสวมใส่พระคริสต์เป็นยุทธภัณฑ์ของเราได้ ถ้าจะสวมใส่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า ความเห็นของเราก็ต้องถูกประหาร แต่วิสุทธิชนหลายคนกลับมีความเห็นต่างๆนานา แทนที่จะมีพระคริสต์เป็นยุทธภัณฑ์ของเขา แนวคิด ความปรารถนา การเลือกสรรของเขา ถูกกำกับไว้ด้วยความเห็นของเขาเอง เขาไม่มียุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า ก็เพราะเขามีความเห็นเหล่านี้ เขาอาจมีความเห็นอยู่ในความคิดของเขา แต่เขาไม่มีพระคริสต์เป็นหมวกเหล็กที่ป้องกันศีรษะเขาไว้ ทางเดียวที่จะสวมใส่หมวกเหล็กแห่งความรอด ซึ่งเป็นเครื่องปกป้องของเรา ก็คือการยอมให้ความเห็นและทัศนคติของเราถูกสยบและประหาร เราต้องอธิษฐานว่า โอ้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเมตตาต่อข้าพเจ้าและประหารแนวคิด ความเห็น และทัศนคติของข้าพเจ้า ถ้าเราอธิษฐานเช่นนี้ด้วยความจริงใจ เราจะอยู่ภายใต้การปกครองของหมวกเหล็กนี้ เกราะป้องกันอกก็เช่นเดียวกัน ท่านอาจมีรสนิยมและการเลือกสรรของตัวเอง และท่านก็อาจชอบหรือไม่ชอบอะไรจนเกินเหตุ แต่ถ้าสภาพการของท่านเป็นเช่นนี้ ท่านก็ไม่อาจสวมใส่เกราะป้องกันอกได้ มีเพียงเมื่อการเลือกสรรของท่านถูกประหารไปแล้ว ท่านจึงสามารถสวมใส่พระคริสต์เป็นเกราะป้องกันอกของท่าน เพื่อจะปกป้องมโนธรรมของท่านได้ หลายปีก่อน แม้ข้าพเจ้าจะรู้จักเอเฟโซบทที่ 6 มาแล้ว ในเชิงหลักธรรม วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้รู้จักบทนี้ในเชิงประสบการณ์ ข้าพเจ้าได้มองเห็นแล้วว่า ถ้าเราอยากสวมใส่พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เป็นยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า แนวคิด ทัศนคติ ความเห็น ความผูกพันรักใคร่ การเลือกสรรทั้งปวงของเรา ก็ต้องถูกประหาร เมื่อนั้นเราจึงจะอยู่ภายใต้การปกคลุมของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งอย่างครบถ้วน เมื่อสวมยุทธภัณฑ์นี้ไว้บนตัวเราแล้ว เราก็สามารถที่จะสู้รบกับเหล่าผู้มีฤทธิ์อำนาจที่ชั่วร้ายในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลายได้ หลายคนไม่มีคุณสมบัติที่จะสู้รบกับผู้ปกครองและผู้มีฤทธิ์อำนาจที่อยู่ในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลายได้ เพราะพวกเขายังคงพัวพันอยู่กับทัศนคติ ความเห็นและการเลือกสรรของเขาเอง การสู้รบเพียงอย่างเดียวที่เขารู้จัก จึงมีแค่การสู้รบที่อยู่ในตัวเขาเอง ไม่ใช่การสู้รบที่อยู่ในสถานอากาศ พวกเขาไม่สามารถออกมาจากตัวเอง ไม่อาจบุกรุกเข้าไปในขอบเขตของศัตรู ที่อยู่ในสถานอากาศได้ พวกเขาเป็นเหมือนเครื่องบินรบที่จอดนิ่งอยู่กับพื้น เพราะอากาศไม่ดี อากาศไม่ดี ที่ว่านี้ก็คือตัวเอง ที่เต็มไปด้วยความเห็น การเลือกสรร จุดมุ่งหมาย การตัดสินใจ ความชอบ และความไม่ชอบ เนื่องจากหลายคนยังคงพัวพันกับสิ่งเหล่านี้ เขาจึงไม่ได้สวมใส่พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งที่เป็นยุทธภัณฑ์ที่จะปกคลุมและตกแต่งตัวเขา ดังนั้นเขาจึงไม่อาจทะยานขึ้นสู่อากาศเพื่อจะสู้รบกับศัตรูที่อยู่ในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลายได้ เขายังคงถูกโอบล้อมอยู่ในความเห็นและทัศนคติทั้งปวงของตัวเอง หนทางในการปฏิบัติที่จะเป็นจริง ในการมีประสบการณ์ต่อนิมิตนี้ ในวิวรณ์บทที่ 12 กล่าวถึงนิมิต ส่วนเอเฟโซกล่าวถึงหนทางในภาคปฏิบัติที่เป็นจริงในการมีประสบการณ์ต่อนิมิตนี้ แม้วิวรณ์บทที่ 12 จะเปิดเผยถึงส่วนที่เข้มแข็งกว่า ซึ่งอยู่ในผู้หญิงนั้น แต่ในบทนั้นก็ไม่ได้บอกให้เรารู้ถึงหนทางที่จะกลายเป็นส่วนที่เข้มแข็งกว่า หนทางนี้ถูกเปิดเผยไว้ในหนังสือเอเฟโซ นั่นก็คือการได้รับการเพิ่มกำลังเข้าสู่มนุษย์ภายในของเรา รับฤทธิเดชเพิ่มขึ้น เพื่อจะมีประสบการณ์ต่อความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ ความเข้มแข็งโดยการสวมใส่ยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า โดยการอ่านอธิษฐานพระคำที่ทำการประหาร พระคำที่เราต้อนรับเข้ามาโดยการอ่านอธิษฐาน จะประหารองค์ประกอบด้านลบทุกอย่างที่อยู่ในตัวเรา องค์ประกอบด้านลบเหล่านี้ยิ่งถูกประหาร เราก็ยิ่งรับการตกแต่งด้วยยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า หลังจากที่เรารับการตกแต่งเช่นนี้แล้ว เราก็สามารถบินขึ้นจากแผ่นดินไปสู้รบกับเหล่าผู้ปกครองและผู้มีอำนาจที่อยู่ในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลายได้ ดังนั้นหนทางที่จะสู้รบในฐานะบุตรชายจึงอยู่ในเอเฟโซบทที่ 6 ในเมื่อข้าพเจ้าตระหนักว่าทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรทั้งหลายในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าล้วนรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจึงมีภาระที่จะสามัคคีธรรมกับท่านอย่างนี้ แม้ท่านจะรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านก็ยังคงมีความเห็นที่จำเป็นต้องถูกประหารอยู่มากมาย พระคำที่ทำการประหารจะต้องทำงานอยู่ภายในเรา คำสอนหรือการฟังข่าวสารต่างๆ ย่อมไม่อาจทำให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นได้ เพราะเรื่องนี้เป็นผลลัพธ์ของการอ่านอธิษฐานพระคำอย่างถูกต้อง เมื่อพระคำได้ผ่านเข้าไปยังสิ่งที่เราเป็น ไปทีละคำทีละคำ ความเห็นทัศนคติ ความปรารถนาและการเลือกสรรของเราก็ถูกประหาร ข้าพเจ้าขอแนะนำให้ท่านใช้เวลาสัก2 สัปดาห์ ในการพิสูจน์เรื่องนี้ โดยการเอาหนังสือเอเฟโซทั้งเล่มมาอ่านอธิษฐาน การอ่านอธิษฐานนี้จะเปิดโปงความเห็นและทัศนคติทั้งปวงของท่านออกมา จะนำท่านไปสู่จุดที่ท่านยอมปฏิเสธความเห็นและทัศนคติเหล่านี้ไปจนหมด เมื่อนั้นท่านจึงจะสามารถกล่าวได้ว่า ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรร่วมกับพี่น้องทั้งหลาย และในชีวิตสมรสของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าไม่ได้ยึดติดกับความเห็นใดๆแล้ว ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในเมื่อข้าพเจ้าไม่ได้พัวพันกับสิ่งใดที่อยู่บนแผ่นดินโลกแล้ว ข้าพเจ้าจึงพร้อมที่จะขึ้นบินจากพื้นดินได้ทุกเวลา และทะยานสู่ขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เพื่อจะสู้รบกับศัตรู ไม่มีสิ่งใดที่สามารถดึงข้าพเจ้าลงมาได้อีกต่อไป ถ้าท่านเอาหนังสือเอเฟโซไปอ่านอธิษฐาน ท่านจะมองเห็นว่าท่านอยู่ที่ไหน และท่านจะรู้ว่าท่านต้องการอะไร จบตอนที่ 45 ความสอดคล้องกันระหว่างนิมิตที่อยู่ในวิวรณ์บทที่ 12 และหนังสือเอเฟโซ จากบทเรียนชีวิตวิวรณ์เล่ม 2 โดยวิทเนส ลี พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ 027465778-9 หรือ LINE @Gospel Bookroom